สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ติดตามข่าวในพระราชสำนักประจำวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงรับประธานาธิบดีแห่งสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีและภริยาในโอกาสเดินทางมาเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการ วันนี้เวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบห้านาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตทรงรับนายฟรังก์ วอลเทอร์ สไตน์ไมเออร์ ประธานาธิบดีแห่งสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีและนางเอลเคอร์ บูเดนเบนเดอร์ภริยาในโอกาสเดินทางมาเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการในฐานะแขกของรัฐบาลระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในโอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานพระกรันถมตะทองลายดอกพุตานใบเทศและตลับถมตะทองลายดอกพุตานใบเทศประดับเพชรแก่ประธานาธิบดีแห่งสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีและภริยา และประธานาธิบดีแห่งสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายภาพพิมพ์นูนต่ำภาพรัฐสภาสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีและจากการพอสเลนลวดลายต้นหญ้าและนกไอบิสสีน้ำเงินแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี นายฟรังก์ วอลเทอร์ สไตน์ไมเออร์ดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีแห่งสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยในอดีตเคยดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศและรองนายกรัฐมนตรีแห่งสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีมาก่อน ประเทศไทยกับสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีมีความสัมพันธ์อันดีต่อกันมายาวนานนับตั้งแต่ราชอาณาจักรสยามกับอาณาจักรรัสเซียหรือสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีในปัจจุบันได้สถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างกันเมื่อพุทธศักราช สองพัน สี่ร้อยห้า โดยทั้งสองฝ่ายมีความสัมพันธ์ทั้งในระดับพระราชวงศ์ รัฐบาล และประชาชนที่แน่นแฟ้น ความร่วมมือระหว่างประเทศไทยกับสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี ครอบคลุมในทุกสาขา โดยนอกจากการเป็นหุ้นส่วนยุทธศาสตร์ทางเศรษฐกิจที่สำคัญของประเทศไทยแล้ว ยังมีความร่วมมือด้านการศึกษา สิ่งแวดล้อม วิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และนวัตกรรม ซึ่งถือเป็นเสาหลักที่สำคัญของความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับเยอรมนี เวลา สิบเก้านาฬิกาสิบห้านาที พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้ รองศาสตราจารย์จุรีวิจิตรวาทการ นายกสภาสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์ นำคณะผู้บริหารสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์ เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวาย ปริญญานิติศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเปิดการประชุมนานาชาติรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้เวลา เก้านาฬิกาสองนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงแรมเซ็นทาราแกรนด์และบางกอกคอนเวนชั่นเซ็นเตอร์เซ็นทรัลเวิลด์ทรงเปิดการประชุมนานาชาติรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่มูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลกระทรวงสาธารณสุขมหาวิทยาลัยมหิดลและองค์กรสุขภาพระดับโลกอาทิองค์การอนามัยโลก ดับเบิลยู เอช โอ ธนาคารโลก องค์การเพื่อการพัฒนาระหว่างประเทศของสหรัฐ ยู เอส เอ ด องค์กรความร่วมมือระหว่างประเทศของญี่ปุ่น ไจก้า มูลนิธิร็อกกี้เฟลเลอร์ และหน่วยงานระดับนานาชาติร่วมกันจัดขึ้น ระหว่างวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภายใต้แนวคิด ภูมิรัฐศาสตร์ ความมั่นคงของมนุษย์ และความเสมอภาคทางสุขภาพในยุคแห่งวิกฤตการณ์หลากมิติ เป็นการประชุมระดับนานาชาติด้านสุขภาพที่มีผู้ทรงคุณวุฒิ นักวิชาการ และเจ้าหน้าที่ระดับสูงของหน่วยงานระดับนานาชาติเข้าร่วมประชุม เสนอประเด็นนโยบายด้านสุขภาพเป็นประโยชน์ต่อด้านการแพทย์ การสาธารณสุข ช่วยสร้างเครือข่ายให้เกิดความร่วมมือระหว่างองค์กร นักวิชาการ และผู้นำด้านการแพทย์ การสาธารณสุขระดับโลก รวมทั้งยังช่วยส่งเสริมการท่องเที่ยวส่งผลดีต่อประเทศไทยในการแสดงบทบาททางด้านการแพทย์และสาธารณสุข โอกาสนี้ทรงฟังศาสตราจารย์คิชอมาบูบานีนักวิจัยจากสถาบันเอเชียศึกษาของมหาวิทยาลัยแห่งชาติสิงคโปร์บรรยายพิเศษเรื่อง Is Our World Coming Together or Falling Apart โลกของเรากำลังผนึกพลังหรือกำลังแตกสลาย จากนั้นทรงเปิดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกในหัวข้อพระคุณูปการของสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลเนื่องในหนึ่งร้อยปีการอุดมศึกษาไทย ซึ่งสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกทรงริเริ่มวางแผนพัฒนาการแพทย์ไทยตั้งแต่ครั้งยังทรงศึกษาวิชาแพทย์และสาธารณสุขณมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดสหรัฐอเมริกา ทรงรับเป็นผู้แทนรัฐบาลไทยเจรจาความร่วมมือกับมูลนิธิร็อกกี้เฟลเลอร์เพื่อยกระดับการศึกษาวิชาแพทย์ของคณะแพทยศาสตร์และศิริราชพยาบาลจากหลักสูตรประกาศนียบัตรแพทย์เข้าสู่มาตรฐานสากลในระดับปริญญาแพทยศาสตร์เป็นคณะวิชาแรกของเมืองไทย เริ่มการเรียนการสอนในปี สองพันสี่ร้อยหกสิบหก จนถึงปัจจุบันมีนักเรียนแพทย์สำเร็จการศึกษารุ่นต่อรุ่นสร้างผลงานและความแข็งแกร่งให้กับการแพทย์และการสาธารณสุขของไทยอย่างต่อเนื่อง นับเป็นพระคุณูปการที่ทรงมีต่อการอุดมศึกษาไทยอย่างแท้จริง
สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีพระราชทานพระวโรกาสให้คณะบุคคลเฝ้า วันนี้เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จออกณอาคารเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษาบรมราชินีนาถคณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตบางเขน พระราชทานพระวโรกาสให้รองศาสตราจารย์เภสัชกรเนติสุขสมบูรณ์รองอธิการบดีฝ่ายการศึกษามหาวิทยาลัยมหิดลในนามของคณะผู้บริหารมหาวิทยาลัยมหิดลนำกรรมการสภามหาวิทยาลัยมหิดลนำศาสตราจารย์นายแพทย์บรรจงมหายสวริยะอธิการบดีมหาวิทยาลัยมหิดลและศาสตราจารย์คลินิกเกียรติคุณนายแพทย์ปิยสกลสกลสัตยาธรนายกสภามหาวิทยาลัยมหิดลและคณะผู้บริหารเฝ้าถวายเกียรติบัตรศาสตราจารย์เกียรติคุณสาขาชีวเคมีภาควิชาชีวเคมีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดล จากนั้นเวลา สิบสามนาฬิกาห้าสิบหกนาทีพระราชทานพระวโรกาสให้คณะผู้บริหารระดับสูงของสถาบันบัณฑิตวิทยาศาสตร์สาธารณรัฐประชาชนจีนเฝ้าเพื่อขอพระราชทานพระวินิจฉัยความร่วมมือทางงานวิจัยและวิชาการระหว่างสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์และสถาบันบัณฑิตวิทยาศาสตร์สาธารณรัฐประชาชนจีน ทั้งนี้เมื่อปี สองพันห้า ร้อยสี่สิบเก้า สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ได้เคยเสด็จไปทรงงานทางวิทยาศาสตร์ วิจัย วิชาการ กับสถาบันเคมีอินทรีย์เซี่ยงไฮ้ ภายใต้สถาบันบัณฑิตวิทยาศาสตร์ สาธารณรัฐประชาชนจีน โดยทรงมีพระวิริยะอุตสาหะสร้างคุณูปการในบทบาทวิทยาศาสตร์ต่อการพัฒนาสังคมและเศรษฐกิจรวมทั้งความร่วมมือทางวิทยาศาสตร์ในภูมิภาคเอเชีย นำไปสู่การพัฒนางานวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี นวัตกรรมระดับสูงระหว่างประเทศ สู่บันทึกแห่งกาลเวลา สำหรับสถาบันบัณฑิตวิทยาศาสตร์ สาธารณรัฐประชาชนจีน เป็นสถาบันวิทยาศาสตร์ระดับสูงที่มีบทบาทสำคัญต่อการพัฒนาวิทยาศาสตร์ เป็นองค์กรที่รวบรวมนักวิทยาศาสตร์และวิศวกรจากจีนและทั่วโลก เพื่อการศึกษาวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีชั้นสูงระดับโลก โอกาสนี้ทรงหารือเกี่ยวกับความร่วมมือในอนาคต ด้านการวิจัยผลิตภัณฑ์ธรรมชาติ กับคณะผู้บริหารสถาบัน โดยทรงสนพระทัยเป็นอย่างยิ่งที่จะขยายความร่วมมือ และส่งเสริมกิจกรรมการแลกเปลี่ยนทางวิชาการต่างๆ ระหว่างสองสถาบัน นำไปสู่ความร่วมมือก่อเกิดประโยชน์กับประเทศไทยในอนาคต
ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีทรงติดตามการดำเนินงานโครงการ To Be Number One ของจังหวัดตากและทรงเปิดชมรม To Be Number One และศูนย์เพื่อนใจ To Be Number One ในสถานศึกษา วันนี้เวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเสด็จไปยังโรงเรียนเทศบาลหนึ่งกิติขจรอำเภอเมืองจังหวัดตากทรงเปิดชมรม To Be Number One และศูนย์เพื่อนใจ To Be Number One ของโรงเรียนที่ก่อตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เพื่อให้สมาชิกใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดมีการจัดอบรมพัฒนาศักยภาพสมาชิกและกิจกรรมต้านยาเสพติดอาทิกีฬาสีต้านภัยยาเสพติด การเล่นโฟกซองช่วงพักกลางวัน รวมถึงส่งตัวแทนร่วมกิจกรรมของจังหวัดและโครงการ To Be Number One ส่วนศูนย์เพื่อนใจ To Be Number One ให้บริการภายใต้แนวคิด ปรับทุกข์สร้างสุขแก้ปัญหาพัฒนา อี คิว โดยจัดกิจกรรมการนำขยะมาใช้ให้เกิดประโยชน์ และการประดิษฐ์กระทงกะลาอันเป็นเอกลักษณ์ที่มีชื่อเสียงซึ่งจังหวัดตากเป็นจังหวัด To Be Number One ต้นแบบระดับเงิน มีสมาชิกได้รับการคัดเลือกเป็น To Be Number One Idol รุ่นที่ ห้า เก้า สิบ และ สิบสาม ในการนี้พระราชทานเข็มที่ระลึกแก่ผู้ถวายเงินสมทบโครงการ To Be Number One แล้วพระราชทานเงินดังกล่าวแก่เลขาธิการมูลนิธิ To Be Number One พร้อมทั้งพระราชทานกำลังใจและคำแนะนำคำปรึกษาแก่สมาชิกโครงการใครติดยายกมือขึ้นจากสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดตาก สำนักงานคุมประพฤติจังหวัดตากและจากสถานศึกษาในจังหวัดตาก จากนั้นทรงเป็นประธานการแสดงคอนเสิร์ตซึ่งจากการดำเนินโครงการ To be Number One ของจังหวัดตากเน้นการสร้างเครือข่ายชมรมและสร้างนวัตกรรมต่อยอดองค์ความรู้ส่งผลให้เด็กและเยาวชนเกิดค่านิยมที่ถูกต้องมีภูมิคุ้มกันทางจิตใจโดยมีสมาชิก To be Number One จำนวน หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันห้าร้อย คน
มูลนิธิโครงการหลวงทดสอบส่งผลิตผลโครงการหลวงสู่ภาคใต้ด้วยตู้คอนเทนเนอร์ห้องเย็นแบบเคลื่อนที่ประสิทธิภาพสูง วันนี้ที่สถานีรถไฟลำพูนอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนพลเอกกัมปนาทรุดดิษฐ์องคมนตรีประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวงเป็นประธานในพิธีปล่อยขบวนรถไฟซึ่งเป็นการทดสอบการขนส่งผลิตผลของโครงการหลวงสู่ภาคใต้ โดยมูลนิธิโครงการหลวงร่วมกับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีการรถไฟแห่งประเทศไทยและหน่วยงานภาคเอกชนให้สามารถรักษาคุณภาพสินค้าเกษตรได้นานขึ้นโดยทดลองใช้ตู้คอนเทนเนอร์ห้องเย็นที่ได้พัฒนาต่อยอดขนส่งผลผลิตผักของโครงการหลวงจากภาคเหนือไปสู่ภาคใต้ด้วยระบบรางและเพิ่มโอกาสการกระจายสินค้าของเกษตรกร สำหรับรถไฟขบวนแรกได้ขนผลิตผลมีผักและผลไม้จากโครงการหลวงไปที่สถานีรถไฟจังหวัดลำพูนและขนส่งโดยรถไฟไปยังสถานีรถไฟบางกล่ำจังหวัดสงขลาซึ่งใช้ระยะเวลาขนส่งสามวันโดยจะใช้ระยะเวลาทดสอบสี่เดือนเดือนละหนึ่งเที่ยวและจะขนสินค้าจากภาคใต้กลับมาที่ภาคเหนือซึ่งกระบวนการนี้จะช่วยให้ต้นทุนถูกลงได้มากและเกิดการกระจายสินค้าระหว่างภูมิภาคได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในช่วงบ่ายที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรโครงการหลวงชนกาธิเบศรดำริจังหวัดเชียงใหม่นายจรัญธาดากนสูตรองคมนตรีประธานกรรมการมูลนิธิโครงการหลวงและพลเอกกัมปนาทรุดดิษฐ์องคมนตรีเลขาธิการและประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวงร่วมประชุมคณะกรรมการกลั่นกรองและขับเคลื่อนการปฏิบัติงานตามนโยบายครั้งที่ สี่ทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยที่ประชุมได้รับทราบผลการเข้าร่วมงาน International Green Week สองพันยี่สิบสี่ ณ กรุงเบอร์ลิน สหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีและการจัดกิจกรรมคู่ขนานของโครงการหลวงซึ่งมีผู้สนใจจาก แปด ประเทศเข้าร่วมรับฟังแนวทางดำเนินงานพัฒนาพื้นที่สูง นอกจากนี้ประเทศเนปาลซึ่งได้รับข่าวสารจากสถานเอกอัครราชทูตไทยณกรุงเบอร์ลินได้ให้ความสนใจและประสงค์จะหารือในแนวทางความร่วมมือเนื่องจากมีลักษณะภูมิประเทศที่คล้ายกันกับของประเทศไทย ในส่วนของการพัฒนาส่งเสริมอาชีพภาคเกษตรแก่เกษตรกรของศูนย์พัฒนาโครงการหลวงเลอตอ มีการจัดทำจุดเรียนรู้การปลูกกาแฟภายใต้ระบบอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ และทดสอบปลูกข้าว ห้า สายพันธุ์ อาทิ กขสี่สิบเอ็ด กขสี่สิบเก้า ในพื้นที่แปลงนาสาธิต นอกจากนี้พืชผักเมืองหนาวมากกว่า สิบ ชนิดจากแปลงเกษตรกร สามารถเก็บเกี่ยวและสร้างรายได้อย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะสตรอเบอรี่พันธุ์พระราชทาน แปดสิบเก้า จุดเด่นคือมีสารแอนโทไซยานิน ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระสูง โดยขณะนี้โครงการหลวงได้เปิดให้ผู้สนใจสามารถสั่งจองต้นกล้าได้ทาง ไลน์ ไอ ดี แอท รอยัล โปรเจกต์ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม
จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วนะคะ คุณปีนีเทียมอัมพร ดิฉันกมลวรรณสุนทรธรรม สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ